กอกาจอจา ดออาดา ตออาตา ดออาดาตออาตา โบอาบาโบอาปาโออาอา คออาคา คอ อาคา งออางาชออาชา โซอาซา
ตัวอะไรคะ
ชออาชา
เก่งมาก
ยา ยออายา ยออายา
ทอนางมณโฑใช่ไหม
โท อาทา โท โทอาทา นออานาโทอาทา โทอาทา นออานาโพอาพาโฟอาฟาโพอาพาโมอามาโยอายา โลอาราโรอาลาโลอาลาวออาวา หออาหา
อืมอืมอืม
โลอาลา โฮอาฮา
ค่ะ
ขออาขา โชอาชา โถอาถาโถอาถา โฟอาฟาโฟ ผออาผาโฟอา พอ
ผออาผาถูกแล้วค่ะ
ผออาผาโฟ
ไม่ใช่ค่ะ
อะ ฝออาฝา
ฝออาฝออาฝาเก่งมาก
โสอาสาโสอาสาโสอาสาหออาหา โกอากาขออาขาคออาคา โช
ตัวอะไรคะ ตัวนี้อ่านมาตัวอะไรนะ
ซอ
ไม่ใช่ค่ะตัวนี้อ่านว่าอะไรคะ
อา
ระฆังหรือเปล่าคะ
คอละคออาคางออางาจออาจา โฉ
ชออะไรคะ
ชอชาชอชาโซอาซาชออาชา
เก่งมาก
ยออายา โดอาดา
เก่งมากค่ะ
ตออาตา โถอาถา โถอาถา
ทออาทา
โทอาทา โทอาทา
ค่ะ
นออานาโดอาดา ตออาตา โถอาถา ทอทา ทอทา
ถออาถา
ถออาถา นอนาบออาปา อุ้ยบออาบา
บออาบา
ปออาปา ผอ อาผา ฟอ
อืมอืม
ฝออาฝา พออาพา ฟออาฟา พออาพา มออามายออายารออาลา รออาลา ลออาลาวออาวา สออาสา สออาสา สออาสาหออาหา ลออาลาออาอาฮออาฮาบ๊ายบาย